สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading ถ้าท่านใดได้พบเจอคลิปนี้นะคะ นี่น่าที่จะเป็นข้อความที่คุณควรจะต้องรู้ สุ่ม เปิดด้านหลังนะคะ สุ่มหงายด้านหลังสำรับออกมาได้เป็น The Tower นั่นหมายความว่าคุณมีเกณฑ์ชะตานะคะ จะต้องมีเหตุพลิกผันในเรื่องราวของความรักแล้วก็ชีวิต เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เกณฑ์ชะตาพลิกผัน หรือจะมีเรื่องราวบางอย่างพลิกผันเกิดขึ้นแบบไม่คาดฝันอะไรบ้าง เกี่ยวเนื่องกับชีวิตของคุณนะคะ ความรักด้านอื่นๆ ถ้าเกิดว่ามีโดดเด่น เดี๋ยวผู้อ่านจะอ่านให้อย่างละเอียด สำหรับคลิปตอบคำถามคาใจจัดให้แน่นอนนะคะ ก็พยายามเคลียร์ช่วงเวลาให้ว่างเพื่อที่จะสามารถตอบคำถามได้ในทุกๆวันที่ลงคลิปทุกวัน เพราะว่ามีตอบคำถามด้วย แล้วก็ถ้ามีข้อความบางอย่างที่คุณควรจะต้องรู้ ซึ่งมันมีเหตุการณ์หรือว่าเป็นเหตุการณ์เป็นเรื่องราวที่อาจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณนะคะ ผู้อ่านก็จะทำคลิปให้นะ กดติดตามไว้นะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปแบบนี้อื่นๆอีกมากมาย มีคำถามอะไรอยากให้ทำนะคะ เกี่ยวกับหัวข้ออะไรนะคะ สามารถส่งมาที่แอดมินได้นะคะ หรือว่าพิมพ์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะ Facebook ข้อความความรักจะพยายามเข้าไปทุกวันละนะคะ จะไม่เรียกได้ว่าจะไม่ปล่อยให้เหงานะ Instagram ท่านใดสนใจเรื่องของหินมงคลวัตถุมงคล ผู้อ่านไม่ได้จัดทำเป็นการค้านะคะ ราคาสัมผัสจับจับต้องได้ ถูกใจชิ้นไหนค่อยแอดไลน์ไปสอบถามที่แอดมินนะคะ คลิกที่ปุ่มขอบคุณเพื่อ support Channel เราได้ตามอัธยาศัยและขอขอบคุณที่ support Channel นี้เรื่อยมานะคะ ขอบคุณที่ส่งข้อความความสำเร็จ ขอบคุณที่ส่งการบ้านนะมาให้อย่างต่อเนื่อง และหวังว่าทุกท่านก็คงจะประสบความสำเร็จตามๆกันไปในเร็วๆนี้ขออภัยสำหรับเสียงนะคะ เอ่อ เอาล่ะผู้อ่านค่อนข้างเซนซิทีฟกับเรื่องอากาศและฝุ่นละอองนั่นเองขออภัยนะ แต่ว่า ยังไงก็คงต้องทำคลิปนี้ เพราะว่าก็ไม่ใช่บ่อย ไม่ค่อยได้เจอเลยด้วยซ้ำนะคะสำหรับ The Tower ถ้าท่านใดรู้สึกว่าเนี่ยพลังงานของคุณให้ยอมรับด้วยพลังงานบวก แต่ถ้าท่านใดรู้สึกว่ายังไม่ใช่ยังไม่ตรงใจเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีเหตุการณ์บางอย่างพลิกผันอะไรนะคะ เกี่ยวกับโชคชะตาความรักด้านอะไรก็ตามที่มันโดดเด่นนะ เดี๋ยวผู้อ่านจัดให้เลยนะคะ อ่านให้โดยละเอียด เดี๋ยวเรามาเช็คกันเลยนะ เดี๋ยวเรามาเช็คกันเลยนะคะว่า จะมีเรื่องราวพลิกผันอะไรเกิดขึ้น เกี่ยวกับดวงชะตาของคุณด้วยนะ มันเป็นข้อความที่คุณควรจะน่าควรจะรู้ขออภัยค่ะ แล้วก็ผู้อ่านพอรู้ว่าน่าสนใจนะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า The Tower อยากที่จะบอกอะไรคุณ ออกเป็น High Priest อืม Five of Cups ชัดซะยิ่งกว่าชัดนะเนี่ย เดี๋ยวพ่อขออนุญาตขยับการ์ดให้นะ อืม ว้าว ค่อนข้างที่จะหนักแน่นไปทางเรื่องความรักความสัมพันธ์แล้วนะคะ เดี๋ยวขอบทสรุปอีก หนึ่งใบ อือหือ ชัดจังเลยอ่ะ ค่อนข้างที่จะแน่นหนัก The Tower ค่อนข้างที่จะแน่นหนักหรือหนักแน่นไปในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ด้านอื่นๆ ด้านอื่นๆ เดี๋ยวพ่ออ่านเช็คให้ไม่ต้องห่วง เอ่อ ค่อนข้างที่จะแน่นหนักไปทางความรักความสัมพันธ์โดดเด่นมากเลยนะ Energy ด้านหลังนะคะ เป็น Page of Cups อืม ที่บอกว่าค่อนข้างที่จะแน่นหนักเพราะว่า Energy ผลนี้นะคะ ถ้าคนโสดในใจคุณอะเริ่มท้อนะ และในใจเนี่ยตัดพ้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยว่าคงจะไม่มีทางสำเร็จ คงจะไม่มีทางเจอ ถ้าท่านใดรู้สึกแบบนี้อยู่นะ หรือเคยเจอปัญหารักซ้อน รักสามเศร้า รักร้าว คนใหม่เข้ามาเนี่ยก็พลังงานเดิมนะ แล้วถ้าเมื่อไหร่ที่คุณตัดสินใจที่บอกตัวเองว่าไม่เป็นไรฉันรักตัวเองนะ energy ของเดิมสิ่งเดิมๆหรือว่าคล้ายๆเดิมคุณไม่เอา หรือเรียกได้ว่าเตรียมแล้วที่จะอยู่คนเดียวหรือว่าอยู่คนเดียวได้นะ energy ออกมาบอกว่าไม่จักรวาลจะไม่ให้คุณอยู่คนเดียวนะคะ มันจะมีความรักเข้ามาแบบไม่คาดฝันและ Energy The Lover คนคนนี้เป็น Soulmate ด้วย แต่ว่าผู้อ่านมองดูแล้วเนี่ย ทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ขออภัยนะติดขัดทำไมก่อนเนี่ยนะคะคือคำพูดมันพรั่งพรูไงนะคือพลังงานมันพรั่งพรูอะยังไงก่อนดี ถ้าเกิดว่านะคะ ในเวลานี้คุณโสดมานานผ่านเรื่องราวที่มันแบบเจ็บปวดจริงๆนะคะแล้วก็มาเจอ channel เราเยียวยารักตัวเองนู่นนี่นั่นถ้าผ่านขั้นตอนนี้มาแล้วเรียบร้อยนะถือว่าคุณจบ process นะเพราะ energy นี้ออกมาบอกว่า ทุกท่านที่พบเจอคลิปนี้จะประสบความสำเร็จและสมหวังมากๆภายหลังจากที่ผ่านเรื่องราวที่มันเจ็บปวดที่มันแย่นะคะสุดจริงๆนะบางคนน่ะถูกถูกยัดเยียดความเป็นมือที่สามโดยไม่ได้ตั้งใจด้วยหรือบางคนนะคะเขาไปนอกใจโดยที่คุณน่ะมารู้ทีหลังอาจจะหลังจากแต่งงานแล้วก็ได้หรือว่ามีคอมมิตเมนต์กันไปเยอะคบกันมาหลายปีนะเพราะ energy มันบ่งบอกไปในทางนั้น คุณตัดสินใจ move on เลยคุณตัดสินใจเริ่มต้นใหม่ไม่รอแล้วอะไรใดๆเลยนะคะเพราะมันเจ็บสาหัสนะคะอาจจะผ่านช่วงเวลาของ depression คือซึมเศร้าบางท่านอาจจะเคยคิดทำร้ายตัวเองนะถึงขั้นเรียกได้ว่าอาจจะทำร้ายตัวเองนะคะไม่อยากอยู่แล้วนะเพราะคนที่รักที่ไว้ใจที่สุดเนี่ยกลับกลายเป็นคนที่ทำร้ายคุณนะคะ บอกเลยว่า จักรวาลเซโนนะคะว่าไม่ให้คุณอยู่คนเดียว เพราะคุณคู่ควรกับความรักที่ดีนะคะเร็วๆนี้ Knight of Wands จะมีการสื่อสารหรือการเดินทางมีเหตุพลิกผันบางอย่างคือคุณอาจจะไม่รู้ตอนนี้เพราะมันไม่มีวี่แวว อาจมีเกณฑ์การเดินทางนะคะเกี่ยวเนื่องเรื่องงานมีเหตุจำเป็นฉุกเฉินนะคะให้คุณต้องไป แล้วคุณก็ได้พบเจอรักแท้ นะคะบางท่านจะได้พบเจอผ่านทางโซเชียลแบบไม่คาดฝันหลังจากที่ตัดสินใจ เปิดใจยอมรับสิ่งใหม่ๆนะเข้ามาในชีวิตจะได้เจอผ่านทางโซเชียลมีเดียถ้าท่านใดอยู่ในเว็บเด็กก็อาจจะได้เจอนะคะแต่ว่าให้เช็คให้ดีว่าไม่ใช่สแกมเมอร์นะอืม energy เนี้ยออกมาบอกว่าคุณจะต้องผ่านความผิดหวังเสียใจมันหนักมากก่อนหน้านี้แล้วนะคะ energy นี้ออกมาบอกว่ามันฟ้าหลังฝนจริงๆนะมันยิ่งกว่าฟ้าหลังฝนน่ะชีวิตคุณพลิกฟื้นคุณกลับมาดูแลตัวเองนะคุณกลับมาเป็น Queen of Swords แล้วก็คุณหันหลังให้กับอะไรที่มันไม่มีความสุขนะ Energy นี้ออกมายืนยันเลยว่าไม่มีทางเลยที่คุณจะอยู่คนเดียวเพราะ The Lover มาคู่กับ Five of Cups นั่นหมายความว่าคุณจะต้องอ่ะดีลหรือว่าเจอเรื่องราวกับคนที่ไม่ใช่มาหนักมากจนจนกระทั่งคุณเจอ The Lover ของคุณจนกระทั่งคุณเจอรักแท้ของคุณนั่นเองนะคะ Energy Future คุณจะได้เริ่มต้นใหม่นะคะคุณจะได้เริ่มต้นใหม่ ชีวิตรักที่สดใสรอคุณอยู่ ในด้านโดยรวมอื่นๆนะคะ ความรักสำหรับคนที่เรียกได้ว่า เริ่มเริ่มมีความสัมพันธ์หรืออะไรใดๆก็ตามหรือคนที่คุณแอบมีใจด้วยผู้อ่านมองดูว่าเร็วๆนี้คุณจะ รู้ข่าวเกี่ยวกับตัวเขาแบบไม่คาดฝันอาจจะทำให้คุณน่ะเทเขา reject เขาออกเพราะคุณตัดสินใจเทหรือ reject หรือตัดสินใจเปิดทางเลือกใหม่ๆให้กับตัวเองคนที่คุณดิวอยู่ด้วยนะเวลานี้อาจจะเป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดด้วยสำหรับบางท่านนะคะ จะมีเหตุการณ์ให้คุณได้รับรู้ความจริงนะคะรู้ความจริงเลยเกี่ยวกับตัวเขาหรือเธอคนนี้แล้วตัดสินใจบล็อกยุติความสัมพันธ์แบบกระทันหันหรืออาจจะสลับกันนะคนที่คุณคุยอยู่ดีๆเนี่ยอยู่ๆอาจจะมีอะไรที่เงียบไปก็ไม่ต้องตกใจไม่ต้องสงสัยนะคะเพราะว่าเขาไม่ซื่อสัตย์กับคุณ Universe จะตัดออกเลยแล้วก็ส่งคนใหม่มาให้แบบเร็วด่วนจี ไม่ทันได้ต้องเสียใจหรอกถ้าเปิดใจนะคะแล้วก็ไม่รู้จะเสียใจไปทำไมถ้าคนเพิ่งเริ่มคุยก็คือ มันไม่เป็นธรรมชาติอยู่แล้วที่คุณจะไปหลงรักคนที่เพิ่งเริ่มคุยแล้วก็ไม่แม้แต่จะไม่พยายามเดินทางมาเจอคุณนะ Energy บอกแบบนั้น คุณจะมีทางเลือกใหม่เข้ามาแบบไม่คาดฝันแล้วทางเลือกนี้มันดีกว่าเดิมด้วยคุณจะได้ความรักครั้งใหม่มาทดแทนคนเก่าที่มันแย่แล้วห่วยแตกต่อให้คุณบอกว่าไม่จะรอคนนั้นคนนั้นดีที่สุด Universe ออกมาบอกว่าไม่เดี๋ยวจะทำให้เห็นเดี๋ยวจะทำให้คุณเสียความรู้สึกตรงนั้นออกไปเดี๋ยวจะทำให้คุณกลับมารักตัวเองให้ได้นะคะคุณเนี่ยผ่านบททดสอบชนิดที่เรียกว่าฟุบลงพื้นเลยนะจนกระทั่งเราได้มาเจอกันจนกระทั่งคุณได้มาเจอ channel นี้เจอทั้งลูกๆหลานๆเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะได้มาเจออาจารย์ซันซันมูนไลท์ที่นี่ก็ไม่ปล่อยผ่านนะ อะไรที่ควรปรับปรุงเราจะต้องบอกความจริงกันนะคะถ้าเกรงใจแล้วบอกว่าดีไปหมดเดี๋ยวจะไปมโนว่าคนที่ดีอยู่นี้ดีนะคะ อ่ะพลังงานมันออกมาแบบนี้นะอย่าหลงมัวเมากับคนที่ไม่ใช่เพราะมันจะมีเหตุการณ์บางอย่างให้คุณได้ช็อก ให้ได้เข้าใจว่าอ้าว สาเหตุที่เขาเป็นแบบนี้เพราะมันอย่างนี้นี่เองสาเหตุที่มามาหายหายสาเหตุที่เงียบไปสาเหตุที่อ้ำอึ้งอ้ำอึ้งในความสัมพันธ์หรืออะไรมันจะจบทันทีคุณจะบล็อกทันทีนะคะแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ส่งคนที่ดีเข้ามาแทนที่เร็วมากด้วยนะคะคุณมีเกณฑ์ดิวกับชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ควรมีคู่ที่ไม่มีประเด็นนะคะนี่ไม่ใช่หัวข้อของคุณเพราะอันนี้ประเด็นเยอะแยะเลยนะคะคนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นเดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันที่อนาคตอนาคตอนาคารอะไรก่อนอนาคตแล้วก็การงานการเงินก็ได้สำหรับคลิปนี้อาจจะมีคำตอบให้คุณในเรื่องการงานการเงินสิ่งที่คุณคาดหวังตั้งใจไว้นะคะ บางทีคุณอาจจะต้องปลงแล้วล่ะนะบางท่านอาจจะเรียกได้ว่าไปหลงลงทุนอะไรหรือเปล่านะคะหรือว่าไปมุ่งมั่นทำแต่สิ่งเดิมๆซึ่งไม่ตอบโจทย์นะคะแล้วก็มันอาจจะสร้างปัญหาให้คุณในระยะยาวนะเร็วๆนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะส่งอะไรใหม่ๆมาให้คุณเพราะมันคือ new energy หมดเลยนะคะแต่มันจะเกี่ยวเนื่องกับการสื่อสารประชาสัมพันธ์เอ่อเกี่ยวเนื่องกับคนที่เขารักแล้วก็เมตตาคุณนะคะ ในเวลานี้คุณลำบากแต่คุณน่าที่จะไม่กล้าขอความช่วยเหลือจากใครเพราะคุณอาจจะประสบมีประสบการณ์ที่ว่าเคยมาแล้วอ่ะแล้วเขาดูถูกเราแล้วบอกเขาไม่ช่วยเหลือด้วยแต่คนนี้คุณไม่ต้องไปขอนะคะเดี๋ยว Universe จะส่งความช่วยเหลือมาให้ผ่านทางคนที่รักคุณอย่างจริงใจหลายๆท่านอยากจะบอกให้อมยิ้มเลยว่าคุณจะได้เจอคู่รักเข้ามาในลักษณะที่เป็นความรักที่เยียวยาจิตใจแล้วก็ดูแลอุปถัมภ์ค้ำชูเพราะว่าอ่านมองไปถึง future มันคือการ refresh new fresh start คือการเริ่มต้นใหม่ถึงการ์ด clarify นะคะอะไรที่มันไม่ใช่จบแน่ๆตัวเองนะตัวเองเตรียมไว้เลยเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เตรียมอะไรที่ใช่กว่าเป็นรักแท้ของคุณ Energy ของ The Lover หนักแน่นนะคะแต่ถามว่าทำไมหลายครั้งนักอ่านมักจะบอกว่าเป็น การ์ดรักสามเศร้าหรือว่าเป็นทางเลือกเพราะอย่างที่ผู้อ่านบอกนะคะลึกลงไปของ The Lover คู่แท้ที่พระเจ้าเคยสร้างไว้ให้อาดัมคือลิลิธแต่พลังงานของเขาอ่ะไม่ตรงนะคะ vibration ไม่ตรงพระเจ้าก็เลยส่งโอกาสใหม่มาให้เป็นเอวาจึงเป็นที่มาของอาดัมกับเอวาเข้าใจตามนี้แต่มันไม่ใช่ทุกครั้งนะคะแต่ในสถานการณ์นี้ ใช่คุณจะถูกส่งคนที่ใช่กว่าเข้ามาแทนที่คนที่คุณคิดว่าใช่แล้วเดี๋ยวเวลาจะทำให้คุณรู้ว่ามันมีคำถามในใจเยอะจนคุณรู้สึกผิดหวังแต่ไม่ต้องเสียใจนะคะเพราะคุณจะเจอคนที่ใช่กว่าคนคนนี้ match แต่คุณจะเจอ perfect match ว่าอาจจะย้ำทุกครั้งเลยทุกครั้งที่ใครออกจากชีวิตเราไปให้คิดว่าเป็นข่าวดีนะคะเพราะคนนี้คือคนที่ใช่แล้วแต่เดี๋ยวจะเจอคนที่ใช่กว่า นะคะคนนี้เป็น soulmate แล้วแต่คุณจะเจอ soulmate ที่เป็น soulmate รักแท้เป็น soulmate ที่แท้จริงที่จะอยู่กันไปตลอดชีวิตด้วยเช่นเดียวกัน นะคะแน่นอนความรู้สึกเสียใจได้ร้องไห้ได้เศร้าได้อะไรได้นะคะ แต่อย่านานนะเพราะคนที่เขาทำร้ายคุณหรือจากคุณไปเขายืนได้แล้วนะคะเขาอาจจะใช้คุณเป็นบันไดด้วยซ้ำเขาอาจจะยิ่งรู้สึกมีความสุขถ้าเห็นคุณ move on ไม่ได้ แล้วทำไมคุณไม่ทำแบบเดียวกันกับที่เขาทำคุณ move on ไปเถอะนะคะวันหนึ่งถ้าเขาไปเผชิญคามาเขาก็กลับมาคุณจะเอาเขาไหมล่ะ energy ของการที่ใครบางคนที่เคยทำร้ายคุณเนี่ยจะกลับมาด้วยแต่คุณจะเอาเขาไหมล่ะนะคะ energy ของผมบอกชัดๆเลยว่าคุณมีเกณฑ์การจะ reject คนที่พยายามจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกด้วยคนที่ทำร้ายคุณน่ะหรือแม้แต่อาจจะเป็นคนที่คุณเคยรอเคยมีความรู้สึกแต่เขาจะมาในห้วงเวลาที่คุณตอนเนี้ย คือถ้าเขาส่งข้อความมาคุณจะมองบนแล้วถามว่ามาเอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาเอาอะไรก่อนอย่างเงี้ยเป็นต้นเพราะคุณจะเจอสิ่งใหม่ๆที่ดีกว่าหรือต่อให้คุณไม่เจอคุณก็คงจะไม่รับพลังงานเดิมๆที่เคยทำให้คุณเจ็บปวดแต่ถ้าสลับกันคุณไปทำให้เขาเจ็บปวดเสียใจคุณจะได้รับโอกาสแบบไม่คาดฝันค่ะเขาอาจจะตอบข้อความคุณมาอาจจะทำให้คุณรู้สึกสบายใจไม่ต้องรู้สึกผิดนะคะเขาอาจจะรับคำขอโทษจากคุณแต่เรื่องการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวไปสู่ความสัมพันธ์คุณต้องให้เวลาอาจจะต้องเริ่มจากการเป็นเพื่อนก่อนนะคะแล้วถึงจะต่อยอดไปถึงการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่คลิปนี้ครบจริงๆอะเรื่องงานบอกไปแล้วเมื่อสักครู่ก่อนหน้านี้ว่ามีเหตุพลิกผันแน่ๆให้คุณต้องปล่อยมือจากอะไรบางอย่างที่คุณถือแล้วมันหนักแล้วแล้วมันไปต่อไม่ไหวยื้อต่อไม่ไหวด้วยงานบางชิ้นบางอันน่ะคุณอาจจะทำเพราะเกรงใจหรือคุณอาจจะทำเพื่อครอบครัวหรือว่าสิ่งที่คุณทำอยู่มันโคตรอึดอัดเลยแต่มันยังไม่มีทางอื่นเดี๋ยวทางใหม่จะมาแบบไม่คาดฝัน เอ่อคอยจับตามองทางด้านสื่อโซเชียลใหม่ๆเอาไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวมันจะมีหนทางใหม่ๆแบบไม่คาดฝันเข้ามาในเร็วนี้ให้คุณได้เริ่มต้นแล้วเชื่อเถอะความสำเร็จมันจะเร็วมากๆเลยนะคะ เอ่อ energy ในเรื่องการเงินคุณมีเหตุจะต้องเสียเงินทองเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพของคนในครอบครัวนะคะแล้วก็อาจจะมีเรื่องของงานศพงานฌาปนกิจมาด้วยสำหรับบางท่านในเร็วๆนี้แต่ถ้ามันยังไม่มีก็อย่าไปกังวลจ้ะลูกนะคะ คุณอาจจะได้ข่าวคราวจากคนในครอบครัวคนที่คุณรักนะคะมีเหตุให้คุณต้องจับจ่ายเกี่ยวกับเรื่องเงินทองเพื่อที่จะให้คุณได้มาคนนี้นะคะมันเหมือนกับเอ่อ energy ของการที่คุณจะต้องทำบุญนะคะคือคุณมีเกณฑ์อาจจะต้องเสียเงินในการช่วยเหลือผู้คนบางส่วนค่ะแล้วคุณถึงจะได้รับกลับมานะคะเป็นสองเท่าแหละ Energy the Lover ก็เป็นสองเท่าอยู่แล้วและใครที่ติดหนี้คุณไว้แล้วไม่ใช้คืนนะคะบอกเลยว่าชีวิตเขาจะฟุบมากๆจนต้องกลับมากราบขอโทษต้องใช้คำนี้นะเขาต้องเขาจะพิมพ์คำว่ากราบขอโทษมาเลยนะคะคุณจะให้อภัยหรือไม่ให้อภัยนั้นเป็นสิทธิ์ของเราค่ะนะคะเพราะความรู้สึกเราเราเราไม่สามารถจะฝืนเป็นคนดีได้ตลอดเวลาหรอกเราอาจจะแค่เฉยๆไปก็ได้นะคะแล้วบางท่านอาจจะได้เงินคืนนะคะจากธุรกิจบางส่วนที่คุณเสียไปแต่ถ้าเกิดคุณได้มาแล้วนะคะเก็บไว้กับตัวให้ดีเพราะเดี๋ยวจะมีหนทางใหม่ๆเข้ามานะคะไม่ได้ต้องลงทุนเยอะเลยลงทุนแค่โซเชียลแล้วคุณจะได้เงินเยอะมากเลยงานที่คุณทำอยู่ถ้าเป็นออฟไลน์ดันเข้ามาออนไลน์บ้างก็ดีเพราะมันจะสำเร็จชนิดที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้หรอแล้วมันจะกลายเป็นโอกาสใหม่เช่นตอนนี้บอกว่าอาจารย์ขายขนมไทยอยู่อย่างเงี้ยนะคะลอง create หนทางใหม่ create ใหม่นะคะแล้วก็ลองโปรโมทใน TikTok ก็ได้นะเห็นแอดมินก็จะโชว์ให้ผ่านดูบ่อยๆว่านี่เดี๋ยวนี้เขามีไลฟ์ขายของอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าจะคอยดูนะคะว่ามันมีอะไรบ้างโลกใหม่มันเป็นยังไงตามภาษาคนสูงอายุเนาะแต่ว่าผู้เห็นผู้อ่านเห็นมีตรงนี้ถ้าใครทำได้ก็ทำนะแล้วก็ อาจจะเรียกได้ว่า มีการต้องเสริมเพิ่มเติม บางอย่างใหม่ๆหรือปรับปรุงผลิตภัณฑ์ของคุณนะคะให้มันแตกต่างกับความแตกต่างบางอย่างอะค่ะมันจะทำนำพามาสู่ความสำเร็จแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝัน ว่าเรื่องของความแตกต่างยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะเดี๋ยวนี้ผู้อ่านเห็นมีการรับรับเรียกได้ว่าเลยนะ รับใส่บาตรออนไลน์อะนะคะแม้แต่พระคุณเจ้าพระพยอมท่านก็ยังบอกว่านี่ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเนี่ยค่ะไอเดียสำคัญที่สุดเดี๋ยวมันจะมีเข้ามาแล้วคุณค้นหาอยู่หรือเปล่าตอนนี้ค้นหาด้วยนะคะเดี๋ยวจะมีคำตอบของการได้เริ่มต้นใหม่แล้วมันจะนำพามาซึ่งการเริ่มต้นใหม่ไปสู่ความสุขความสำเร็จนะคะ ทีนี้น่าจะครบถ้วนและเรียบร้อยเรื่องสุขภาพตัวคุณไม่มีมีคนรอบข้างนะคะคนรอบข้างอย่างที่ผู้อ่านบอก หรือใครจะใช้วิธีไปทำบุญแก้เคล็ดก็ได้ไม่เป็นไรนะคะทำบุญตามแต่สะดวกใจเลยนะคะ แล้วก็ บอกไปแล้วเนาะคนโสดมีเกณฑ์ได้พบรักกระทันหันแม้ว่าคุณจะรู้สึกว่าไม่มีทางไม่ไม่มีทางเป็นไปได้แต่จะเข้ามาแบบไม่คาดฝันเมื่อไหร่คะอาจารย์นี่เราลืมไม่ได้นับจากนี้อาจจะหนึ่งวันหนึ่งสัปดาห์หรือหนึ่งเดือนขึ้นไปนะคะ Energy หนึ่งไม้เท้ามันไม่ช้ารวมถึง Queen of Swords นะคะมีคนจะพยายามกลับเข้ามาแล้วแต่คุณว่าจะยังไงต่อแต่จะกลับเข้ามาแบบไม่คาดคิดอะเพราะคุณคิดว่าเขาดูเป็นงานยากนะสายแข็ง นะแต่กลายเป็นว่าเขาน่าที่จะไปเผชิญอะไรมาเยอะนะคะหรือไปช้ำมานะก็เลยกลับมาถ้าคุณไม่อยากตกเป็นตัวสำรองหรือเป็นออปชั่นเป็นสถานีพักใจนะคะ ก็ไม่ต้องรับ ให้รอคนใหม่ได้เลยเพราะคนใหม่กำลังจะเข้ามาในเร็วๆนี้แล้วบางท่าน พบรักไม่คาดฝันแต่เขาหรือเธอคนนี้มาจากต่างแดนนะคะหรือเป็นคนไทยด้วยกันแต่อยู่คนละพื้นที่นะบางท่านในเดือนในนับจากนี้ที่จบคลิปนะคะจากที่เงียบๆเหงาๆแต่จะมีเกณฑ์การเรียกได้ว่าออกเดทเยอะมากจะมีคนขอออกเดทเยอะมากแล้วคุณจะได้เจอรักแท้ของคุณในนั้นด้วย นะคะมีใครมาชวนไปไหนถ้ารู้สึกดีก็ลองไปได้ไปเที่ยวนะคะไปทำบุญหรืออะไรก็ตามเพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะจะเชื่อมโยงให้โชคชะตาของคุณพลิกผันนะแต่ที่แน่ๆบอกเลยว่า คุณผ่านช่วงเวลาของกฎแห่งการแลกเปลี่ยนมาแล้วคนนี้ ถึงเวลาที่คุณนะคะจะต้องเป็นฝ่าย ได้รับบ้างเห็นไหมคะ Energy ออกมาบอกว่าคุณจะได้รับนะรวมถึงเห็นไหมคะ A wish come true ค่ะฝันที่เป็นจริงสิ่งต่างๆที่คาดคาดหวังเคยอธิษฐานเราไม่ได้บ่อยๆเนี่ย Energy the Moon มันขึ้นมานะคะบอกเลยว่าได้ มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องได้นะคะดังนั้นอยากได้อะไรล่ะ นึกไว้ในใจได้เลยเดี๋ยวจะได้นะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาขอคำแนะนำจาก Oracle Card กันหน่อยนะ มีคำแนะนำอะไรจาก Universe บ้างเกี่ยวกับการพลิกผันโชคชะตาพลิกผันของคุณในครั้งนี้ บอกเลยว่าหลายท่านเนี่ยอาจจะโชคดีได้คนเข้ามาช่วยเหลือดูแลอุปถัมภ์ด้วยนะ เพราะเกณฑ์ได้คนอุปถัมภ์ค่อนข้างที่จะดีทีเดียว และชีวิตมันก็จะพลิกผันไปไปในทิศทางที่ดีขึ้น ถามว่ารวยไหม รวยนะ Energy ของ Wish Come True ขึ้นนะคะ อ่ะแล้วยังไงต่อนะ ไหนดูซิ เห็นไหมคะ ในท้ายที่สุดอะเนื้อคู่ที่เฝ้ารอตามหาคุณเจอแน่แล้วเร็วๆนี้ด้วย ใครบางคนที่คุณไม่คาดคิด เพราะห่างกันไปนานแล้วจะพยายามติดต่อสื่อสารกลับมา ถ้าคนคนนี้คือโอกาสของหัวใจก็สามารถไปต่อได้นะ แต่ถ้าใครบอกว่าไม่ใช่ไม่มีนะคะ ก็คงจะได้สละโสดกันในเร็วๆนี้แล้วนะคะ เรื่องเงินเรื่องเงินนะคะ เดี๋ยวคุณจะได้รับโอกาส เดี๋ยวจะสามารถหาทางเจริญเติบโตงอกเงยได้แบบไม่คาดคิด หรือจะเจอคนอุปถัมภ์โดยบังเอิญนะแบบไม่คาดคิด แล้วก็ทำให้ชีวิตของคุณนะคะ เปลี่ยนแปลง ตอนนี้คุณน่าจะอยู่ในจุดที่คุณรู้สึกดิ่งดาวแล้ว แต่การที่เราเจอกันนะคะ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ เห็นไหมคะ energy การเดินทางไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะคะ energy ของ Three of Wands มาแล้ว หรือใครบางคนจะเดินทางมาเจอเจอคุณแบบไม่คาดฝันด้วย อาจจะเป็นเนื้อคู่ของคุณนะคะ หรือคนที่จะเข้ามาช่วยเหลือคุณนะคะทรัพย์ทรัพย์สินเงินทองโชคลาภเนี่ย มันจะมีเหตุที่ได้มาแบบไม่คาดฝันจากการเคลื่อนย้ายจากการเดินทางใน Energy แหม ทรี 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 อีกแล้ว หมายเลขนำโชคของคุณน่าจะเกี่ยวเนื่องกับเลขสามนะคะ อ่า Energy ของผมบอกว่าคุณจะได้ทีมงานทีมเวิร์กได้รับการอุปถัมภ์กัลยาณมิตรที่คุณไม่คาดคิด อะไรก็ตามที่คุณเคยบอกว่าชีวิตนี้ไม่เคยมีแล้วไม่คิดว่าจะมีอันเนี้ยจะมีเข้ามานะคะ ต่อให้คุณบอกว่าคุณอยู่คนเดียวก็เถอะนะคะ แต่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะไม่ปล่อย จะไม่ปล่อยให้สิ่งต่างๆเหล่านี้มันอยู่ในชีวิตคุณนาน ขออีกหนึ่งใบนะคะ ก่อนที่จะปิดจบคลิปกันไปในครั้งนี้นั่นล่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกว่าพระเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถืออวยพรคุณอยู่เสมอนะคะ ไม่ว่าคุณจะผ่านอะไรมาก็ตาม คุณควรที่จะได้รับสิ่งดีสักที ควรที่จะได้รับรางวัลในการกระทำดีของคุณสักที สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่เคยปล่อยมือจากคุณนะคะ คุณเองก็อย่าเพิ่งปล่อยมือจากพวกท่านนะ มีศรัทธาเอาไว้เสมอ แล้วก็ตัวตนของคุณนะคะ ต่อให้คุณรู้สึกว่าไม่มีอะไรดีเลยนะคะ บางท่านก็ส่งมาว่าอาจารย์ขาหนูเพิ่งออกมาจากทัณฑสถานนะคะ หนูรู้สึกไม่มีอะไรดีเลยนะคะ ไม่มีอะไรดีได้ไง หนูโชคดีนะลูกที่หนูได้ออกมา และหนูว่าเป็นคนดีด้วยได้ออกมาก่อนกำหนดเอง ขออภัยค่ะ ได้ออกมาก่อนกำหนดนะคะ หนูโชคดีเหลือเกินที่หนูว่าไม่ได้ไม่ได้ต้องอยู่ในนั้นไปตลอดชีวิต ออกมาแล้วค้นหาความฝันความหมายของชีวิตให้เจอว่าอะไรที่หนูชอบทำที่สุด และลงมือทำเลยนะลูก แล้วก็อย่าลืมแบ่งปันประสบการณ์นะคะ เพื่อที่จะช่วยเหลือ คนรอบข้างต่อไปนะคนที่เขาอาจจะอยากรู้ว่าทำยังไงนะคะถึงจะได้เข้มแข็งเหมือนหนูทุกท่านที่เคยมีประสบการณ์หรือกำลังซึมเศร้าอะไรใดๆก็ตามในขณะนี้ ผู้อ่านอยากจะบอกว่าพวกคุณน่ะ ยอดเยี่ยมที่สุด การที่อยู่จุดนั้นได้แปลว่ามันต้องเยอะมากในระดับที่คนคนหนึ่งแทบจะแหลกสลายลงไปแล้วอะ แต่พวกคุณพยายามยืนอยู่พยายามหายใจพยายามจะบอกว่าคุณเป็นอะไร ไม่มีใครรับฟังไม่เป็นไรนะคะ เขียนมันนะคะพูดกับตัวเองทุกวันอะไรก็ได้ที่อยากให้คนอื่นรับรู้แต่ถ้าเขาไม่ฟัง บอกมันพูดมันเขียนมัน หลังจากนั้นเผาทิ้งลืมมันซะ หรือว่าวางมันลงถือนานๆมันหนักนะคะแล้วให้เขียนใหม่ พูดใหม่ทำใหม่ถึงอะไรก็ตามที่คุณอยากจะเป็นอะไรก็ตามที่คุณอยากมีอยากได้แล้วทำมันนะคะถ้าหนักมากไปหาหมอหาหมอควบคู่ด้วยกับการเปลี่ยนจิตใต้สำนึกนะคะทุกอย่างเป็นไปได้เสมอนะคะนี่มันถึงเวลาของคุณแล้วนะคะอนาคตที่สดใสกำลังจะเข้ามาแบบไม่คาดฝัน อะไรที่คุณต้องการก็จะพลิกผันให้คุณให้ได้พบเจอในเร็ววัน พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ